สิ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2567 นะครับ วันนี้ก็ได้ทำสวนนะครับ ทำที่ที่จะปลูกผักนะครับ โดยต่อสปริงเกอร์ เดี๋ยวมาดูทางนี้นะครับ โครงการก็คือว่าจะนำขยะมาทำประโยชน์นะครับ คือตอนนี้ก็เริ่มมีพริก มี ชะอมนะครับ แล้วก็มีแคแดงแคขาว แล้วก็เดี๋ยวก็จะเริ่ม ปลูกผักนะครับ ปลูกผักเพิ่ม แต่ว่าผักเราอาจจะไม่ได้ลงแปลง แต่ว่าจะใช้เป็นกระถาง เสร็จแล้วเราก็จะมีการนำปุ๋ยที่หมักจากเศษอาหารนะครับ มาใช้ในแปลงสาธิตนี่แหละครับ ของทางเทศบาลตำบล วัดโบสถ์นะครับ โดยที่ จะปลูก ทุกอย่างที่มีนะครับ ทุกอย่างที่กิน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูก ไม่ว่าจะเป็นพริก เป็นมะเขือ เป็นผักกาด แต่ว่าเราเน้นที่จะเน้นทำดินให้มี คุณภาพนะครับ เน้นอย่างเช่น เอาวัสดุง่ายๆนะครับ อย่างเช่นปี๊บอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เนี่ย นะครับ ปี๊บ เนี่ยนี่คือปลูกพริกนะครับ ปลูกพริก สามารถที่จะนำมาปลูกพริกได้ แล้วก็ เราใช้สปริงเกอร์ง่ายๆอย่างนี้แหละครับ ใช้สปริงเกอร์ง่ายๆ แต่เดี๋ยวระบบมันจะสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ใช้พื้นที่เล็กๆ ตรงนี้นอกจากจะเป็นแหล่ง เรียนรู้การนำขยะมาใช้ประโยชน์แล้วนะครับ ก็ยังจะเป็นแหล่งเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจของพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้วยนะครับ ในการที่จะเราจะปลูกทุกอย่างเลยที่กินนะครับ โดยใช้เศษอาหารนะครับ เศษอาหารจาก เศษอาหารเศษที่เขาทิ้งกันที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมาทำปุ๋ย แล้วก็จะมาใช้ ในสวนนี้แหละครับ สวัสดีครับ